วันดอกคูณเสียงแคนตรุษสงกรานต์ขอนแก่นแห่แหนเป็นคิวยาว งามขบวนฟ้อนหนุ่มสาวเด็กเล็กผู้เฒ่าต่างมวลซื่นเบิกบานสนุกสนาน ยามได้ยินและเสียงพิณเสียงแคน ดอกคูณขอนแก่นเหลืองอร่ามเบ่งบานงามเหมือนม่านทองทาประดับธาราบึงแก่นนครหน้าอ่อนซ้อนดอกคูณเสียงแคน
งามเทพีสงกรานต์งามอวบอิ่มยิ้มหวานสดสวยปานอินแปงเกวียนบุปผชาติดาดแดงม่วงครามเหลืองขาวแต่งแข่งประชันกันงามหนึ่งในสยาม งามแท้งามและสาวงามเกวียนงาม บ่หวงบ่ห้ามขอสันพันบังแงงสีสันแห่ง อีสานตรุษสงกรานต์ที่แก่นนครหน้าอ่อนซ้อนและดอกคูณเสียงแคน
ยามบุญตรุษสงกรานต์ฮีตของเก่าชาวอีสานหดสงพานธารา ทรงพระทรงองค์ปฏิมาทรงพ่อแม่ปู่ย่าญาติวงศาตายายโอมวนแห่งลาย ยามเล่นสาดน้ำกับสาวงามขอนแก่น บอกขอเป็นแฟนด้วยหยาดธาราเหมือนปลาได้ วังน้ำส่งกันงามงามนะอย่าทำมือบอนให้แก่นนครเป็นเมืองร่มเย็น
วันดอกคูณเสียงแคนใช่เอาแต่แห่แหนม่วนเสียงแคนเสียงลำยังปรับเสริมวัฒนธรรมให้วันคืนชื่นช่ำเหนี่ยวนำผู้คนกลับถิ่นฐานให้ลูกให้หลาน มาไหว้สาพ่อแม่ตาปู่ย่ายาย อย่าแหนงอย่านายบ้านเกิดเมืองนอนเอาความรักอาบคลายร้อนเอาความอาทรมอบครอบครัวตอน
นายพีรพล
เย็นฉ่ำ
พัฒนพีระเดช นายกเทศมนตรีนครขอนแก่น ในนามคณะกรรมการจัดกิจกรรมถนนข้าวเหนียว ในงานประเพณีสุดยอดสงกรานต์อีสาน เทศกาลดอกคูณเสียงแคนและถนนข้าวเหนียว ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นงานมหาสงกรานต์ที่ได้รับการบรรจุให้เป็นหนึ่งในสามกิจกรรมสุดยอดประเพณีสงกรานต์ของประเทศไทย จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นต้นมา โดยกิจกรรมภายในงานยังคงเน้นการอนุรักษ์สืบสานประเพณีไทย การส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้าน การส่งเสริมอาชีพและรายได้ของคนในท้องถิ่น ตลอดจนความสนุกสนานเพลิดเพลินอย่างสร้างสรรค์ ได้แก่ ขบวนแห่เกวียนบุปผชาติ ขบวนแห่สงกรานต์ พิธีทำบุญตักบาตร พิธีรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ ประกวดหมากหุ่งตำลำซิ่ง การแสดงหมอลำกลอนซิ่ง การแข่งขันเปตองชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จย่า การแข่งขันฟุตซอลต้านยาเสพติด การแข่งขันเซปักตะกร้อ กล่องข้าวเหนียวยักษ์พ่นหิมะ อุโมงค์น้ำมนต์ วันข้าวเหนียวครอบครัวเดียวกัน รำวงย้อนยุค และการแสดงมหรสพคอนเสิร์ตหมอลำลูกทุ่งชื่อดัง
ท่านผู้มีเกียรติครับผมอยากจะกราบเรียนว่าเทศบาลนครขอนแก่นนั้นมีความตั้งใจที่จะทำงานให้เกิดความยิ่งใหญ่ ผิดแปลกไปกว่าทุกๆปีที่ผ่านมา และปีนี้นั้นมีความยิ่งใหญ่นั่นก็คือได้รวมวัฒสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามนะครับการละเล่นต่างๆพื้นเมืองตลอดระยะเวลา แปดถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
งามเทพีสงกรานต์งามอวบอิ่มยิ้มหวานสดสวยปานอินแปงเกวียนบุปผชาติดาดแดงม่วงครามเหลืองขาวแต่งแข่งประชันกันงามหนึ่งในสยาม งามแท้งามและสาวงามเกวียนงาม บ่ห่วงบ่ห้ามขอสันพันบังแงงสีสันแห่ง อีสานตรุษสงกรานต์ที่แก่นนครหน้าอ่อนซ้อนและดอกคูณเสียงแคน
ยามบุญตรุษสงกรานต์ฮีตของเก่าชาวอีสานหดสงพานทารา ทรงพระทรงองค์ปฏิมาทรงพ่อแม่ปู่ย่าญาติวงศาตายายโอม่วนแห่งลาย ยามเล่นสาดน้ำกับสาวงามขอนแก่น บอกขอเป็นแฟนด้วยหยาดทาราเหมือนปลาได้ วังน้ำสงกันงามงามนะอย่าทำมือบอนให้แก่นนครเป็นเมืองร่มเย็น